ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าเสียงเบาก็ตอนนี้อยู่ในตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 21 นะครับ หรือว่า กี่โมงไม่รู้นะฮะตอนนี้เรามาเล่นกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ยังไงคืนนี้เราจะมาตี arena โชว์นะครับ กูแพ้แน่นะครับ arena เดี๋ยวรับของก่อน นะ มีเต็มเลยนะฮะ ลูลี่นี่เด็กคนใช้นะครับ เพราะมันตีแรงมาก ผมแล้วปวดหัวเลยลูลี่ เจอลูลี่นี่ไรคิดผมแพ้ โอ้จบจบจบนะครับมาเปิดกันเลย ลูลี่จะได้เท่าไหร่ มา เนี่ยจะเปิดเนี่ย 25นะ แต่ขี้เกียจ เดี๋ยวค่อยส่ง เนี่ยครับตัวผมนะครับเนี่ยตัวผม อ่อนๆนะครับตัวผมนะอ่อนๆนะฮะหมดแล้วไม่แค่นั้นละดูไปแค่นั้นละไปเรามาตี arena เนี่ย นะครับ แล้วก็ดูนะครับชิงปราสาทนะครับ ผมตีได้ที่อะไรวะ ตีได้ที่อะไรวะ ตีได้ที่ <coughs> ตีไหนวะเดี๋ยวกูตีได้ที่10ตีได้ที่10ครับ อีกคนนี้ถึงล้านจะถึงไหน นะครับนี่นะฮะอันดับเพื่อนนะครับ มาเรามาตีเนี่ยมาไป ลุย คิดนะฮะ จะได้คิดกับคิดเจอกันว่ะ มาเรามาลุยเนี่ยมา โลแลนด์มันยังมีนะครับ ผมว่าจะเอากวนอูออกแล้วก็ใส่ตัวอื่นนะครับเพราะกวนอูแม่งบางมาก กวนอูผมบางบาง เกือบตายติดเดฟอีก ติดใบอย่าติดใบ ไม่ติดใบแหละ ติดไปตัวหนึ่งครับ โอ้ตายหาอะไรอย่างเงี้ยจะไหวไหมครับ คุณว่าจะไหวไหม คุณว่าคิดผมจะพลิกเกมไหมครับ กูว่าคิดกูไม่พลิกเกมนั่นแหละไอ้อีไม่พลิกเกมชิบหายแล้วไง คิดกูตายตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ตายหาแล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วไงล่ะ ไงล่ะมึงไงล่ะมึงไอชิบหาย เอาความชิบหายมาให้กูอย่างเดียวเลยเออ ปับปับ ตีไม่เข้า อีเวน สตันไป ตีเข้าเปล่าเพื่อน ตีเข้าเปล่า ตีเข้า ด้วยวะ ตีเข้าหน่อยน้อง ปรับ ตีไม่เข้าหรอกกูเทพเกินไอ้น้องเอ้ย เอื้อ โลแลนด์มันยังหมุนติ้ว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 อยู่เลย นะครับก็ ไม่ต่อเลยนะครับ ทีมนี้กูแพ้แน่ๆ กูว่าถึงเวลากวนหัวแล้ว ไม่ไหว นะครับก็จะเงียบนะก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ 1,300ตามนั้น 1,300ครับ ผมว่าจะเอากวนอูเนี่ย ลงตีปราสาทละกัน ตามนั้น ติดเทปไป ไอ้นี่ยิงคอแตกนะครับผม รถบัฟเทิร์นกูอีก ตายซะมึง ตาบอดไม่บอดฮะ นุ่มเอื้อตาย เฮ้ยทำไมมันเหมือนใส่ดูดเลือดเลย มึงใส่ดูดเลือดแน่เลย เท่าที่กูดูมึงใส่ดูดเลือด เลือดมันเพิ่ม เลือดมึงเพิ่มได้ไงเลือดมึงเพิ่มได้ไง เนี่ยเลือดมึงเพิ่มกูว่าละ ใส่ดูดเลือด ดูดเลือดรัวๆเนี่ยคือตีปั๊บแม่งเลือดจะพับพับพับขึ้นเอาขึ้นเอา เอื้อกูก็ตายดิครับรออะไร นี่กูแพ้มา2 รอบนะแต่มันตัวกูอ่อนขนาดนี้เฮ้ย ตัวเดิม เดี๋ยวนะ กูไปเอาวันหัวก่อน ไม่ไหว กูวันหัวกูอ่อนมาก โคตรบางเลย ไป จัดการ มา ลุย มาเจอ นี่ครับ ครบนะครับ ตัว โหดไป ผมรู้และยอม เฮ้ย ทีมนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ปรับ อย่างนี้ไง พอกูเปลี่ยนตัวปุ๊บ มึงก็ ให้กูชนะ ให้ไหม ธรรมดานะครับ เนี่ยคนที่ธรรมดา ตีพัน ให้ตีประสาทล้าน ให้ตีประสาทล้านหนึ่ง นี่เหรอธรรมดา ไปเริ่มต่อเลย อะไรเนี่ย ไปต่อเลย อุ้ย 6 ดาวด้วย เย็ดมาก นะครับ ธรรมดา โอ้โห ตายตาย ปับปับ โคตรบาง กูตายแล้ว ไอ้เหี้ยเนี่ย ตายปับ สตันไป ตายไป เอือฟื้น มาแล้ว คนจีนมึงเก่งไปถึงไหนครับ กูละเครียดกับคนจีน ให้เป็นดอกไม้ ตายตายตาย นะครับ โต๊ะเราอ่อนมาก ตายแล้ว อย่างนี้ ยิงไม่เข้าเลย โอ้ ยิงไม่เข้าเลยว่ะ ไม่ไหว ยิงไม่เข้าเลย มันมีแต่ป้องกันอย่างเงี้ย อาเบะ อาเบะอะ คิดกูก็ตายหายแล้ว ตาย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  อย่ามาพลาดแดกนะมึง ถ้ามาพลาดแดกนี่กูยอมเลยนะ ตุ้ม มึง กูไม่รู้จักมึงครับ ไปครับ กูไม่รู้จักมึงครับ กลุ่มกูโดนเลยนะครับ ปรับ อย่าคิดกับ เอาไปครับ พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว นะครับปิดฉากด้วย ด่วน นี่ครับเป็นไงผมตีคนเดียวเนี่ย ตีคนเดียวไอ้ชิบหายนี่ ปิดฉากด้วยการตีมังกร เนี่ย ไปตีโชว์เลย มานะครับตี ดูครับ ดูคิดตี ปับ จัดไปดิ 4,000 นะครับ เดี๋ยวขอปิดด้วยการตีมังกรแล้วกัน ดูดิแม่งเล่นสตันกูทั้งที่วะ ตายตายตาย ถ้ามันทีมอ่อนๆทีมนั้นผมนี่มีแพ้แน่ <coughs> นะครับคำหยาบนะครับกฎของกิวนี้ คำหยาบ แคป บอก หัวกิว ครับ เปอร์เซ็นต์ 5% 5% 5% มาจัดต่อ อ๋อหน่อย โอ้ตายตายตาย นะครับ นะปับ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  ตีนะ จัดไป 2,000 อ่ะ จัดไปดิจัดไปดิ ตี 1,000 1,000 ตีอินกูตายอ่ะเหลืออยู่2ตัวเนี้ยมา ทับ ไง นะครับคิดผมก็มึงเล่นไปซะเยอะเกิน อ๋อได้ เลือดตาย คูดาวอีก เกือบตาย หูไม่ตายง่ายหรอก ทับ ตุ้ม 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 นะครับทีมหนึ่งก็จะโหดนะครับทีมสองจะอ่อนไหล ครับก็จบรอบนี้นะ ตาย ตบ มาถึงอีวานโดนตบ เกะกะไอชิบหาย ชิบหายแล้วไง ตีก่อแตก
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
คิวอันดับหนึ่งของประเทศไทยพี่ได้อันดับหนึ่งแคปก่อน
โอ้ นะครับก็พี่ชายเดฟปันบ้านะได้ที่หนึ่งของประเทศไทยนะ
จบแล้ว
กิวอะไรครับชื่อกิวอะไรครับ
ฮะ
กิวชื่ออะไรครับ
VRK Gangster
กิว VRK Gangster นะฮะ ปาดทีมกูกากาก ตุ้มตาย ตุ้มเบื่อ อยากให้ตัวธนูใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้โอ้ตาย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  นะครับ ตายยกทีนะครับ ปั๊บ นะครับกลัวคลิปมันยาวนะครับก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ใครชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ ลาจากกันตรงนี้นะครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บจุ๊บ